ประเทศตุรกีเป็นสาธารณรัฐระบบประธานาธิบดีในยูเรเชียพื้นที่ส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในเอเชียตะวันตกโดยมีพื้นที่ส่วนน้อยในอีสเทรสในยุโรปตะวันออกเฉียงใต้ประเทศตุรกีมีพรมแดนติดต่อกับ 8 ประเทศได้แก่ประเทศซีเรียและประเทศอิรักทางใต้ประเทศอิหร่านประเทศอาร์เมเนียและดินแดนส่วนแยกนาคีชีวันของประเทศอาเซอร์ไบจานทางตะวันออกประเทศจอร์เจียทางตะวันออกเฉียงเหนือประเทศบัลแกเรียทางตะวันตกเฉียงเหนือและประเทศกรีซทางตะวันตกทะเลดำอยู่ทางเหนือทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทางใต้และทะเลอีเจียนทางตะวันตกช่องแคบบอสฟอรัสทะเลมามาราและดาร์ดาเนลรวมกันเป็นช่องแคบตุรกีแบ่งเขตแดนระหว่างเทรสกับอานาโตเลียและยังแยกทวีปยุโรปกับทวีปเอเชียที่ตั้งของตุรกีตั้งอยู่ณทางแพร่งของยุโรปและเอเชียทำให้ตุรกีมีความสำคัญทางภูมิรัฐศาสตร์อย่างยิ่งโดยเป็นหนึ่งในภูมิภาคที่มีการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกตุรกีมีประชากรประมาณ 85 ล้านคน โดยส่วนใหญ่เป็นชาวตุรกี